แพ็คข้าวจ้า แพ็คข้าวอีกก่อนนะจ้า ส่งลูกค้าจ้าแพ็คข้าวฮาง แพ็คข้าวฮางจ้า ไม่มีออเดอร์เข้าจ้า ข้าวฮางจ้าข้าวฮาง ออเดอร์ออเดอร์ ออเดอร์ข้าวฮางจ้า มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะคะอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวจ้าตัวนี้เป็น ข้าวเจ้านะคะมีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะจ๊ะ หอมมะลิ ข้าวเจ้าหอมมะลิจ้า แพ็คข้าวกันจ้าแพ็คข้าวก่อนนะคะ ข้าวแพ็คข้าวจ้า แพ็คข้าวจ้า แพ็คข้าวฮางแล้วค่ะส่งลูกค้าค่ะ แพ็คข้าวจ้า แพ็คข้าวจ้า พร้อมส่งค่ะ พร้อมส่งค่ะพรุ่งนี้พร้อมส่งนะคะ อันนี้เตรียมส่งพรุ่งนี้จ้าออเดอร์ค่ะรอรับได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ้า บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะข้าวฮางนะคะข้าวฮาง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ